แต่งงานแล้วได้อะไรบ้างนะครับ แต่งงานแล้วเนี่ยเราก็ได้ขิงคนอื่นนะว่าเรามีคู่แล้วนะ เวลาที่เราเข้าไปเล่นเกมกับเพื่อนเรา สมมติว่าเราตั้งทีมสี่คนเนี่ย มันจะขึ้นไอคอนที่ข้างล่าง ขอปิดรูปก่อน ชึบ อ้าว กดไม่ติด มันจะขึ้นไอคอนที่ข้างล่างแถวๆเท้าเนี่ยว่าเราเป็นคู่กันอยู่นะครับ เราเป็นคู่กันอยู่ ก็เอาไว้ขิงคนอื่นได้ และเวลาที่เราเล่นกับเพื่อนหรือว่าเอ้ยเล่นกับคู่รักเราเนี่ยเราก็จะได้แต้มที่เอาไปเหมือนกับเป็นระดับอะพอเราถึงระดับนี้ก็ได้ของฟรีถึงระดับนี้ได้ของฟรีได้ของฟรีไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวิธีการที่ได้แต้มเนี่ยทำได้สองวิธี อันแรกคือเข้าไปเล่นเกมในปาร์ตี้เดียวกันกับคู่รัก อีกอันนึงคือการส่งของขวัญให้ผ่านทางระบบส่งของขวัญนะเหมือนเวลาเราซื้อของให้เพื่อนน่ะ มันก็จะมีร้านค้าส่งของขวัญอยู่ถูกไหม อันนี้นะครับ เวลาที่เราซื้อพวกนี้ไปให้เพื่อนเนี่ย เราก็จะได้แต้มเหมือนกัน ตัวลำดับขั้นของการเป็นคู่รักกันเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าขั้นด้วยกันนะ ขั้นหนึ่งก็คือเราเป็นเพื่อนกันละ เราไม่เอ้ยเราเป็นคู่รักกันแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขั้นที่สองเนี่ยเราจะได้ภาพโปรไฟล์ที่เป็นรูปหัวใจสีชมพูนะครับ เป็นโปรไฟล์ใหม่ไม่เคยหาได้จากที่ไหนนะให้ได้จากที่นี่เท่านั้น ได้ตั๋วโกห้าใบ และได้บัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบเผื่อไว้เปลี่ยนหมีกิ๊กนะครับ ที่เลเวลสามเราจะได้รูปโปรไฟล์สีฟ้าเป็นหัวใจสีฟ้า ตั๋วสุ่มชุดห้าใบ แล้วก็ไอเทมใหม่คือโทรโข่งหนึ่งอัน ที่เลเวลสี่เราจะได้บัตรสร้างห้องหนึ่งใบ ตั๋วสุ่มชุดห้าใบ และตัวโทรโข่งสามอัน เลเวลห้าเลเวลสุดท้ายอันนี้เป็นของเด็ดนะครับ ก็คือจะได้ตัวชุดแต่งงานผู้หญิงสีขาวที่อยู่ในรูปนี้ นี่นะ ได้ตั๋วสุ่มชุดห้าใบ และตั๋วโกอีกห้าใบนะครับ ตัวเลขอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ไอเทมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แต่ว่าของหลักๆอย่างพวกรูปโปรไฟล์หรือว่าชุดเนี้ยมันจะอยู่ตามนี้